ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องมีเสียงสุแนวครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้แมวเลี้ยงไว้ครับ ได้แท้งครับพี่น้อง ได้ลูกกอกนี่ยังก็เขาเอิ้นลูกกอกกับรกแมวติดกันเลยครับพี่น้อง ได้อยู่สามรกเลยครับ ได้สามรกเลยมื้อนี้ ได้สามรกกับสาม เป็นมันแท้งไหมครับ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ ลางคนเขาเจ้าว่ามันหายาก นี่แมวเลี้ยงไว้ได้มาให้เลยครับนี่ อุ๊ มาเฮ็ดมาแท้ง โอ้ แท้งครับ ได้รก เทิงรกเทิงลูกกอกครับพี่น้อง โอ้ นี่เทิงรกเทิงลูกกอกเลยครับนี่ ชัดเจนเลยนี่ เทิงรกเทิงลูกกอกเลยครับพี่น้อง ขนาดครับ รกลูกกอกแมวครับพี่น้อง ในกล้องวงจรปิดอยู่ที่ โอ้ มันก็เห็นชัดๆเลยครับ กำลังออก กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลย
นี่ไงมันเลียอยู่
ชัดเจนเลยครับพี่น้อง โชคดีแล้วครับ โชคดีแล้วมื้อนี้ เราไปเฮ็ดนั่นแล้ว ครับขนาดครับพี่น้อง โอ้ โชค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  มาแล้วมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ น้องแมวครับ รกแมว ได้เทิงน้อง ได้เทิงลูกกอก เด็ดดีพี่น้อง แมวเลี้ยงไว้แล้วครับ มาออกใส่อยู่ร้าน โอ้ โชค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 กันมาเด้อ